สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นพลอยขาวจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์พบกับทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรวันนี้พบกับทางด้านนักชกจอมเก๋าอย่างสิงห์อุดรอวุฒิอุดร ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ และคู่ที่สามของรายการก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งระหว่างเจ้ามังกรทองสิทธิ์นายกทีพตะพงศ์พบกับทางด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ของวันนี้ก็จะเป็นทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลักสองพบกับทางด้าน แม็คนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ นี่คือโปรแกรมมวยประจำวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับอาทิตย์นี้คู่ที่หนึ่งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์พลอยขาวจอพัทยานะครับ พบกับทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ พลอยขาวในจากสุรินทร์นะครับก้องสุรินทร์ก็จากสุรินทร์ดาร์บี้ไฟ แห่งเมืองช้างนะครับ พลอยขาวนี่อายุยี่สิบปีจากสุรินทร์ตัวนี้เดินจับเดินตี ฟอร์มหลังก็มีแพ้เจ้ารุ่งราวีนะครับแพ้นอกยกสี่ยิ้มสยาม แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินนะครับ หนักแรงทุกลูกเหนียวหนึบครับตัวนี้แต่ว่า ประเภทเชิงไม่สนชนในอย่างเดียวนะครับช่วงนี้มาอยู่กับทางด้าน เสียแขกนะครับมาอยู่ค่าย พี เค หนักแรงทุกลูกเช่นกันนะครับมาเจอทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับสิบเจ็ดปีจากสุรินทร์ตัวนี้ซ้ายล้วนๆครับฝีมือดีเก่งเร็วครับตัวนี้ นอกได้ในดีนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเจริญเงินบนลานามวยไทย แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรพันลิตรห้างทองเมลดา ชนะคะแนนเพชรตีสิทธิ์เจแดงวันนั้นมาแทนแต่ว่าได้ใหญ่นะครับ ไฟสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าแดนกาหลงสเดชพันธ์ ตัวนี้ใกล้เคียงนะครับ ทางด้านก้องสุรินทร์จะสูงกว่าประมาณ หกเจ็ด เซนตีนซ้ายหนักแรงฝีมือดีอาวุธหลากหลาย แต่ว่าพลอยขาวนี่แข็งแกร่งครับเดินจับเดินตีมีหมัดหนักมีหมัดนำ ศอกเสริมครับจับตีรุนแรงอยู่กับเสียแขกร่างกายดีขึ้น วันนี้ถ้าถ้าเป็นรองครับลงทุลองไปที่พลอยขาวจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับ หนักแรงช่องเจ็ดสีมวยเดิน แล้วก็น่าเสือเสียแขกที่นี่ไม่เป็นรองครับ รองไปที่พลอยขาวนะครับคู่แรกของรายการ ไปดูคู่ที่สองครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร กับทางด้าน สิงห์อุดรอวุฒิอุดรนะครับหรือเจ้าสิงห์ทองน้อยกอกิติพันธ์ เพชรน้ำงามนี่จากขอนแก่นนะครับยี่สิบเอ็ดปีจากหนองเรือขอนแก่น ตีนซ้ายหนักแรงฝีมือดีครับฟอร์มสดตัวนี้ ชนะคะแนนเจ้าเพชรพัทยานะครับชนะอาลีฟชนะคะแนนโรเบิร์ตแล้วก็มาเสมอให้กับดีทีหมดดับลำปางที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นถอยทางรับ หมดยกเป็นรองแต่ว่าก็เสมอมา วันนี้มาเจอกับทางด้านสิงห์อุดรอาวุธอุดรหรือสิงห์ทองน้อยกอกิติพันธ์นะครับ ยี่สิบสอง ปีจากโคราชขมวยตัวนี้ซ้อมอยู่ที่ศรีลักษณ์มวยไทย มีเสียไกรวจักรวุฒินะครับ เสียอุดอุดรครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าวัชรพล แพ้นอกยกสองจอมโหด อีมิเนนเอนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับอิทธิพลสิงห์มาวิน ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าพลายพยัคฆ์เอ็นนีมวยไทย ตัวนี้หนักแรงเขาเกมนะครับเคยเจอระดับยอดมวยมาแล้วนะครับอย่างเจ้าตะวันฉายพีเคสัญชัยมวยไทยยิมนะครับ ตัวนี้หนักแรงเขาเกม คู่นี้เคยชกกับทางด้านดีทีมานะครับ ดีทีเนี่ยเสมอกับเพชรน้ำงามแต่ว่าทางด้านสิงห์อุดรออุดรเนี่ย ชนะคะแนนมานะครับมวยคู่นี้ เพชรน้ำงามเนี่ยฟอร์มสดตีนซ้ายหนักแรงได้เปรียบรูปร่างนะครับส่วนสิงห์อุดรเนี่ยหนักแรงได้เก๋า อยู่ศิลักมวยไทยหน้าเสือที่นี่ไม่เป็นรองนะครับผมชอบไปที่สิงห์อุดรออุดร เก๋ากว่าหนักแรงกว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับวันนี้ มาดูคู่ที่สามนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ มังกรทองศิษย์นายกที่ยุทธพงศ์จากบุรีรัมย์นะครับพบกับมาวินสุนยลาห้วยต้มตัวนี้จากเหนือนะครับ มังกรทองคู่นี้เคยชกกันมานะครับที่ น่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นมังกรทองที่ชนะคะแนนมา ในยกที่สองนี่ฮุกซ้ายเข้าปลายคางมาวินโดนนับแปด หลังจากนั้นก็ประคองเกมเข้าไปไปนะครับวันนั้นมาวินก็พอโดนนับก็ไม่เดินไม่ได้ขยันอะไรมากนะครับก็ต่อยไปเรื่อยๆ ต่อยแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างครับพ่ายคะแนนขาดลอย วันนี้มาเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ มังกรทองนี่เป็น นักมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ค่ายราชามวยไทยของทีมงานผู้จัดนะครับมีอาจารย์เฉียบแกดเพชรดูแลการฟิตซ้อม หน้าเสือดีนะครับ ทางด้านเดียเกตเพชรเป็นผู้สนับสนุน ส่วนมาวินเนี่ยก็มีทางด้าน เอกปัตตานีนะครับก็ในเครือเดียวกันวันนี้มาเจอกันเอง มังกรทองเนี่ยหนักแรงกว่า กระดูกมวยดีกว่านะครับมาวิน หนักแรง แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองนะครับ อีกทั้ง วันนี้มาเจอกันเอง ถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับมังกรทองดีกว่าหลายประการ อีกทั้ง เคยชนะมาวันนี้ให้เป็นทีเด็ดนะครับมังกรทองศิษย์นายกที่เวทพงศ์ ไม่พลาดโดนหมักโดนศอกล่วงหล่นนะครับไม่พลาดนะครับวันนี้แพ้ยาก ให้เป็นทีเด็ดครับมังกรทองศิษย์นายกที่เวทพงศ์นะครับมาถึงคู่เอกของรายการนะครับวันนี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองกับทางด้าน แม็คนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับปกตินั้นคู่นี้จะพบกันที่ อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเป็นคู่เอกช่องเจ็ดสี แต่ว่าทางทีมงานผู้จัดก็ได้นำมาต่อยในวันนี้ซึ่งทั้งคู่ก็ฟิตซ้อมมาตลอดนะครับ รู้ตัววันนี้กิ่งซางเล็กต่อหลักสองก็ยี่สิบเอ็ดปีจากบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ ซ้อมอยู่ที่เดนมวยไทย เป็นแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของทีมมวยสยามอ้อมน้อยนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้หยกพรัญชัย ชนะสองคมชนะนอกยกสามนะครับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์เพื่อนร่วมค่ายของแม็คนั่มนะครับแล้วก็มาแพ้นอกยกห้ากล้องธรณีสอสมหมายนะครับตัวนี้หนักแรงเก๋าเกม เป็นนักชกรุ่นพี่นะครับ มาดูทางด้านแม็คนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี นี่อายุเยอะกว่านะครับจากอุบลแต่ว่าเป็นนักชกรุ่นน้อง ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเพชรดำ แล้วก็มาชนะคะแนนแรมบ้องทอเถระพัฒน์ชนะคะแนนวินและสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้ามหามงคลววังพรมนะครับที่ช่องเจ็ดสี แบบเบียดไปเบียดมานะครับชนะหน้าเสือด้วยวันนั้น วันนี้มาเจอกันนะครับกิ่งซางเล็กบีบหนักลงมานะครับปกติก็ต่อยร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองประมาณนี้ครับสามสิบสาม ส่วนทางด้านแม็คนั่มก็ปล่อยหนักขึ้นไป นี่ต่อยร้อยยี่สิบเก้านะครับปกติแม็คนั่มก็ต่อยร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด วันนี้ก็ต่อยร้อยยี่สิบเก้า น้ำหนักก็ปล่อยไปนิดนึงผมยังชอบความสด เป็นมวยสร้างของทีมงานนะครับแม็คนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์เด็กคนนี้มีวินัยครับการฟิตซ้อมเยี่ยมน่าติดตาม กิ่งซางเล็กเตะขาต่อยหมัดแรงเก๋าเกมนะครับแต่วันนี้ท้ายๆ น่าจะต้านไม่อยู่ผมชอบไปที่ความสดความเร็วของแม็คนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับเป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัติ แอท พี เค สองสี่ ที่จะจบครบทุกความมันนะครับ แอท พี เค สองสี่ การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน เข้าไปสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับกรอกข้อมูลสมัคร หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับผมพร้อมที่ให้คำแนะนำ จากใจจริงนะครับที่ผ่านมาก็ หลายๆครั้งที่เราได้รู้ราคา รู้ราคาเรทก็ได้เปรียบเขานะครับ แฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับอยู่ในครอบครัวของอาจารย์พวงเมืองดอกบัว ก็เริ่มเข้าไปสมัครหลายท่านนะครับเข้าไปรู้เข้าไปศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ ถือว่าเป็นเซียนได้ มาสรุปมวยรักมวยชอบอีกนิดนึงนะครับคู่แรกนั้นคู่แรกนั้นผมชอบไปที่พลอยขาวจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับช่วงนี้มาอยู่กับ เสี่ยแขกที่ พี เค นะครับหนักแรงทุกลูกร่างกายดี วันนี้ถึงจะเสียเปรียบรูปร่างเที่ยวกว่าแต่ว่าความแข็งแกร่งหน้าเสือที่นี่ไม่เป็นรองหน้าลงทุนรองครับ คู่ที่สองนั้นผมชอบไปที่สิงห์อุดรอวุฒิอุดรครับหน้าเสือของเสียไกรวจักรวุฒิ ทีมงานหมาน้อยอุดรครับกระดูกดีเขาเกมกว่าหนักแรง วันนี้ดีกว่าครับ และคู่ที่สามผมชอบไปที่มังกรทองสิทธินายกที่พิตพงศ์ครับมวยทีมงานผู้จัดโดนเขาล้อมกินมาหลายรอบแล้วนะครับวันนี้ ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นน่าจะเข้าป้ายสบายนะครับและคู่เอกของรายการวันนี้ผมชอบไปที่แม็คนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ ทีมงานผู้จัดพยายามดันพยายามสนับสนุน วันนี้ได้ข่าวว่าพี่นักบินเนี่ยจะลงไปถอดมงคลด้วยตนเองนะครับ และก็ฝากหน่อยนะครับหลังมวยคู่เอกนะครับก็จะมีบุเรงนองกับทางด้าน ทางด้านจักรเพชรนะครับคู่นี้สูสีครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ ผมก็ชอบไปที่ทางด้านบุเรงนองครับ หนักแรงน่าลุ้น ส่วนคู่ที่ หกนะครับคู่ปิดท้ายรายการโนบิตะนะครับแข่งนรสิงห์มวยไทยเจอกับทางด้านหนึ่งสยามสวัสดิชพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ ผมชอบไปที่โนบิตะครับรูปร่างผอมตัวเล็กแต่หนักแรงทุกลูกครับจิตใจสู้ดีน่าติดตามว่าเด็กคนนี้มีอนาคต ท่านี้ขอกราบขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ